เตือนภัยมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุน ถ้าเกิดไม่อยากถูกหลอกต้องฟังคลิปนี้นะครับ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพอยู่ทุกที่จริงๆนะฮะ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการลงทุน เขาจะสร้างแอปปลอม เว็บไซต์ปลอมขึ้นมา แล้วก็ทักมาชวนเราในการลงทุนครับ โดยมีข้อเสนอที่ดีมาก ผลตอบแทนดีเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญไม่มีความเสี่ยง มิจฉาชีพเนี่ยจะพูดคุยแล้วก็เร่งรัดให้เราเนี่ยจ่ายเงินครับเพื่อที่จะลงทุน จากนั้นพอเราหลงกลจ่ายเงินไปปุ๊บ นี่คือเงินก้อนแรกแล้วนะครับ แล้วพอลงทุนไปสักพักครับ ระบบก็จะบอกว่าได้ผลตอบแทนแล้ว ขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดอยากได้เงินจะต้องกรอกเลขบัญชีลงไป พอกรอกไปปุ๊บ ระบบจะบอกว่าอ้าว มันผิดฮะ เลขบัญชีผิด หรือว่าการกรอกข้อมูลผิดจะต้องทำใหม่ แต่การที่จะกรอกใหม่เนี่ยมันต้องรีเซ็ตระบบ เราก็อยากได้ตังค์ไง เราก็เลยโอนเงินไปอีก สุดท้ายทำกระบวนการไม่สำเร็จอีกครับ เขาก็จะหลอกให้เราต้องเสียภาษีบ้าง มีปัญหาติดขัดตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง แล้วพอเราเริ่มเอ๊ะ รู้ตัว คราวนี้แหละครับ มิจฉาชีพก็จะบล็อกเรา แล้วก็หอบเงินเราหนีไปเลย เพราะฉะนั้นจุดแรกถ้าเกิดมีใครมาชวนลงทุนนะครับ ถ้าเกิดผลตอบแทนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าไม่มีความเสี่ยง เอ๊ะ ไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรู้จักเพื่อเป็นการเตือนภัยกันด้วยนะครับ